มึงจะทำเหี้ยอะไรอะ
ไง กลัวเป็นขึ้นมาแล้ววะไอ้ฉลาม หืม คนปากเจ๋วเมื่อกี้มันหายหัวไปไหนแล้ววะ ฮะ
ถ้ามึงจะทำอะไรกูอะ มึงคิดดีๆนะเว้ย ถ้ากูเป็นอะไรไป อนาคตมึงจบแน่
คิดดีๆเหรอ คิดดีๆเหรอ กูไม่สน ฉลาม ไอ้ฉลาม เฮ้ย
เออ หมอว่าไงบ้างอะ
โอ้แผลไม่ลึกมากอะ สักพักเดี๋ยวก็หาย โชคดีนะที่มึงมีสติแชร์โลมาให้กูเนี่ย
ฉลาม
แล้วตอนนั้นมึงโทรหากูทำไมวะ
กูไปหามึงที่บาร์ไม่เจอ กูอยากรู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่วะ ถึงได้ไปเป็นตัวแทนของโรงเรียนคู่แข่งเนี่ย
กูไม่มีทางเลือก ยังไงกูก็ต้องไปทีไอคอนให้ได้เว้ย มึงอะ เอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงทำไม มึงอาจจะตายได้เลยนะเว้ย
ไม่รู้อะ ร่างกายกูมันขยับไปเองอะ ตอนนั้นกูแค่คิดว่า กูปล่อยมึงตายไม่ได้
ถึงแม้ว่า กูกับมึงจะไม่ชอบขี้หน้ากันนะ
ก็กูบอกไปแล้วไงว่าหลังแข่งเสร็จกูกับมึงก็ไม่ได้มีอะไรคาใจกันแล้ว เป็นเพื่อนกันได้เนี่ย แล้วกูก็ไม่ปล่อยให้เพื่อนตายต่อหน้ากูด้วย
ใครเพื่อนมึง
ตอนมึงคุยกับตำรวจมึงยังบอกว่ากูเป็นเพื่อนมึงอยู่เลย
กูจำไม่เห็นได้เลย
หรอ นั่นกูว่ามึงต้องไปตรวจสมองหน่อยละ ฮะไปเปล่า
เฮ้ย ยังไงก็ ขอบใจนะ
เออ แต่ยังไงมึงกับกูก็ต้องแข่งที่ทีไอคอนอีกนะ
ใช่ และกูก็จะทำอย่างเต็มที่ ไม่พลาดเหมือนตอนที่อยู่ Max Academy แน่นอน
ก็เอาตามนั้น กูก็จะเต็มที่เหมือนกัน
รีบรักษาแขนตัวเองให้หายเถอะ จะได้ไม่ต้องใช้เป็นข้ออ้างตอนแข่งกับกู
มึงก็เหมือนกันนั่นแหละ เลิกทำตัวเรียกตีนนี่แหละ กูขี้เกียจไปช่วยมึงละ
กูไปละ
ไอ้ฉลาม มึงว่าถ้าเราไม่ต้องแข่งกันแบบเนี้ย มึงว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้ปะวะ
กูไม่รู้ว่ะ แต่ถ้ากูมีเพื่อนแบบมึงสักคนนะ ก็อาจจะโอเคมั้ง